บริเวณนี้สิบ่ให้ไผเข้ามาสิมีแต่เจ้าคนเดียว ในหัวใจ
เอ้ากำลังอินเลย ตายห่าแล้ว ไปเปลี่ยนแบตก่อน พี่มีแบตที่อยู่ได้นานกว่านี้ไหม อันเดิมแป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
นี่เลยพี่ตัวนี้ แบตเพิ่มความจุ dissing บ่ายโมงสี่สิบเจ็ดแกะเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่ ไปกันต่อ บ่ายสองสิบสี่นาทีเสร็จแล้ว เครื่องเปลี่ยนแบตเสร็จแล้วพี่สาวคนสวย
อืม เดี๋ยวไปทำ เอ็ม วี ต่อก่อนนะอกหัก
โอเคพี่
มันบ่ทันเศร้าฮักเจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย